ก็สวัสดีครับมื้อนี้เป็นมื้อที่สามนะครับเนาะก็มาพบพ้อกันที่เก่าครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ <coughs> สวัสดีผู้ติดตามนะครับเนาะอยู่ดีมีแห้ง มื้อนี้ก็ ลุยเอามือสุดท้ายครับเดี๋ยวมันแล้วครับมื้อนี้ ในการ ตัดหญ้าพี่น้องเครื่องจักรมื้อนี้สี่โตเลยครับมื้อนี้เอามันเสียวมันแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศเพิ่นเพิ่นก็ย่ำแล้วครับพุ่นน่ะ ดูอยู่เอาคนละมุม ครับ กาทางนี้ก็ นี่แหละครับ เพิ่นกำลังลื้ออยู่ข้างหน้าต้นไม้ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ เลยเบิ่งกันครับ กะนี่แหละครับก็เหลืออยู่ป่า ซ้ำนี่แหละครับ ก็คิดว่าสิแล้วนะครับมื้อนี้ <coughs> เอาใกล้ไว้แล้วอันตรายครับผม ตัดปล่อยมันตัดไป ใส่เครื่องนะพี่น้อง บรรยากาศนี่แหละครับเดิน แต่ข้างหน้าเหลืออยู่ ต้นไม้ต้นนี้แหละครับก็จงไว้ครับสร้างให้มันสวยงามซื่อๆแหละครับพี่น้อง ขอบถนน อุปกรณ์เฮาก็สู้ มีเครื่องหนึ่งครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ยังสองเครื่องอยู่ ใส่เครื่องทุ่นแรงนะครับ แต่บ่ใส่เครื่องทุ่นแรงก็บ่แล้วครับพี่น้องเอ้ยป่าหกบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ถางจัก หลายปีแล้วครับผม หกคัก ก็ให้เบิ่งบรรยากาศในการทำงานนะครับเนาะ โอ้ยเสียงล่ะ เบาเด้อหัวหน้าเด้อ ติดติดติดพี่น้องติด ติดเชื้อ เชื้ออย่างล่ะ เชื้ออย่าง
ตึงน้ำตึงน้ำเงี้ยวเนาะ
เล็บแมว โอ้ยดีบ่แตก เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศที่ตัดต้นไม้แล้วเนาะครับเนาะ ความเรียบร้อยเป็นจั่งใด เบิ่งกันครับผม นี่แหละครับ ถือว่าโอเคอยู่เด้ครับเนาะ ก็ได้อยู่ครับได้อยู่ครับนี่ต้นไม้ครับผม ต้นสักต้นไม้ร่วมครับผม นี่ครับปลูกเป็นแถว ปลูกมาแล้ว สามปีครับไม่ได้ดูแลเลยครับนี่เพิ่งมาดูแลเป็น ครั้งแรก สามปีครับได้ซ้ำนี่ก็ รอดซ้ำนี่ก็โอ้สุดยอดแล้วครับผม ถือว่าโอเคอยู่เนาะครับเนาะก็ถือว่าผ่านอยู่ ไม่ได้ดูแลเพิ่นเลย รอดมาได้ซ้ำนี่ก็โอเค นี่ก็คือเป็นร่องน้ำครับ ฝั่งนั้นครับต้นไม้ ครับผม นี่ ต้นไม้ตัดแล้วก็เห็นต้นไม้ต้นไหล ก็มีความสุขครับพี่น้องเอ้ยมีความสุข ปลูกต้นไม้ต้นไม้เจ้าของใหญ่ มีความสุขสำบายใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจกัน ถึงจะน้อยแต่มีคุณค่านะครับขอบคุณครับที่กดติดตามนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกัน ผมปลูกไว้สามปีครับ ก็ต้นใหญ่ก็ใหญ่ครับต้นบ่ใหญ่ก็บ่ใหญ่ <laughs> เนี่ยต้นสัก ก็บ่ใหญ่พอสมควรมื้อนี้ก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังไปเรียบร้อยแล้วครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะนี่ได้อยู่ อากาศก็ลมหนาวแล้วครับลมสีหนาวๆจักหน่อยแหละครับ วันนี้รู้สึกอากาศเย็น เย็นลื่นสบายใจ นี่ครับต้นพะยุงครับ นี่ต้นพะยุงสามปี ก็ถือว่าโอเคแล้วครับท่วมหัวครับผมพี่น้อง ยื่นมือท่วมหัวแล้วครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับต้นพะยุง สวยงาม อันนี้ต้นสักต้นสักครับกับท่วมหัวอยู่ครับ ต้นใหญ่นะครับเนาะ ต้นน้อยกันนี่แหละครับต้นน้อยปลูกพร้อมกันครับ อันนี้ต้นเล็กไม่โตไม่โตเดี๋ยวมันก็โตที่หลังครับผมแต่ว่าบ่ตายครับ นี่ นี่ต้นอะไรวะ ผมก็จำชื่อไม่ได้ นี่ครับ นี่คือธรรมชาติของเขาครับผม มีแมลงนี่เป็นธรรมชาติของเพิ่นคันบ่มีสารพิษ แมลงก็สิเกาะ กินเนาะครับเนาะก็ธรรมชาติเพิ่นล่ะเพิ่นปกป้องตัวเองต้นไม้ เพิ่นปกป้องพวกเพิ่นเอง นี่ครับ นี่ก็มีแมลงเกาะ ธรรมชาติเพิ่นเนาะนี่ต้นพะยุงครับ อายุสามปี ถือว่าโอเคอันนี้เป็นไม้แดงครับ อายุสามปี อันนู้นก็สามปีแต่ต้นใหญ่กว่า ครับ ก็เป็นบรรยากาศให้ชมบรรยากาศนะครับเนาะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นคลองน้ำครับผมมีน้ำไหล น้ำไหลออกจาก ไร่นา กับปลาก็ไม่ได้ปล่อยหรอกครับกับปลาธรรมชาติครับก็ซื้อมาปล่อยแน่ครับจาก เอ่อปลาถุงบนเนาะ ปลาตลาด ปูตลาดก็มาปล่อยไว้นิดๆหน่อยๆ ก็พอให้มันเป็นฟื้นฟูธรรมชาติของเขา นี่ครับ กลายเป็นสสภาพปรับสภาพของเพิ่นเองนะ สำหรับคลิปนี้ก็ อำลาพาจากกันเพียงส่ำนี้นะครับเด้ออยู่ดีมีแห้ง มีโชคมีลาภสำบายดีสุขุสุคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ นี่แหละครับสวนที่ปลูกไว้ครับผม ก็